กองพล ทหารราบที่11
กองพลทหารราบที่ 11 ขอรายงานการปฏิบัติประจำเดือนสิงหาคมให้ที่ประชุมทราบดังนี้ งานด้านกำลังพล สถานภาพกำลังพลนายทหารสัญญาบัตร 82 นาย นายทหารประทวน 485 นาย พลทหารกองประจำการ 693 นาย รวม 1,260 นาย ในห้วงวันที่ 19 ถึง 21 สิงหาคมทำการทดสอบสมรรถภาพร่างกายของกำลังพลประจำปี 2557 ครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม กองพลทหารราบที่ 11 ต้อนรับคณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เพื่อแนะแนวด้านการศึกษาต่อระดับชั้นอุดมศึกษาให้กับกำลังพลของกองพลทหารราบที่ 11 และหน่วยขึ้นตรง ณ อาคารมหาเจษฎาบดินทร์ ฝ่ายการข่าว ในเดือนสิงหาคม กองพลทหารราบที่ 11 ได้รวบรวมข่าวสารตามโครงการแหล่งข่าวประชาชนของกองทัพบกส่งให้กับหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนจำนวน 61 ข่าว ดำเนินการสุ่มตรวจหาสารเสพติดของกำลังพลที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงตามนโยบายของกองทัพบกในการป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายภายในหน่วยทหารใน 10 จำนวน 28 นายพลทหารจำนวน 156 นายผลการตรวจไม่พบสารเสพติด
แรงดังเพชรองอาจชายชาติทหาร ค่ายพระนั่งเกล้านามนี้
งานด้านยุทธการ เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม กระทำพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณการแข่งขันการตรวจสอบการฝึกทหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2557 ให้กับหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 112 ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศโดยได้คะแนนคิดเป็นร้อยละ 84.70 โดยพลตรีพิชิตฟูฟุ้งผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 11 เป็นประธานณห้องประชุมในกองบัญชาการกองพลทหารราบที่ 11 ในห้วงวันที่ 23 ถึง 30 สิงหาคม ทำการฝึกและตรวจสอบเป็นหน่วย หมู่ ตอน หมวด ประจำปี 2557 ณ พื้นที่ฝึกตำบลเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม พันเอกธงชัย สารสุข รองเจ้ากรมยุทธการทหารบก และคณะเดินทางมาตรวจเยี่ยมกองพลทหารราบที่ 11 เพื่อรับทราบความคืบหน้า และผลการดำเนินการตามแนวทางเพิ่มขีดความสามารถให้กับกองพลฐานราบที่ 11 เพื่อให้สามารถรองรับภารกิจการฝึกหน่วยในระบบกำลังพลสำรอง รวมทั้งภัยคุกคามรูปแบบใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และการบรรเทาภัยพิบัติ ตลอดจนการเตรียมการรองรับการบรรจุกำลังพลจากหน่วยทหารพรานที่อาจปิดการบรรจุในอนาคต ผลการปฏิบัติดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม คณะผู้บังคับบัญชาในกองบัญชาการกองพลฐานราบที่ 11 ตรวจเยี่ยมการฝึกเป็นหน่วยหมู่ ตอน หมวด ประจำปี 2557 ณ พื้นที่ฝึกตำบลเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา
เปลี่ยนกำลังสำรองให้เป็นผล เศรษฐกิจพอเพียง
งานด้านการส่งกำลังบำรุง
ยุคน
งานก่อสร้างคลังสิ่งอุปกรณ์ประเภท 3 ของกรมฐานราบที่ 112 ความก้าวหน้าของงานคิดเป็นร้อยละ 95 งานซ่อมเปลี่ยน safety switch และสายเมนไฟฟ้าพร้อมอุปกรณ์ อาคารเรือนแถวใน 10 จุ 10 ครอบครัว จำนวน 6 แถว ความก้าวหน้าของงานคิดเป็นร้อยละ 97 กองพลฐานราบที่ 11 และหน่วยขึ้นตรง ได้รับโอนยานพาหนะรถยนต์บรรทุกขนาด 2 เศษ1/2 ตัน M35A2 จากหน่วยในกองทัพบกเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม รับโอนจากกองพันปืนใหญ่ที่ 30 จำนวน 4 คัน
กองพล
งานด้านกิจการพลเรือน คณะผู้บังคับบัญชากองพลฐานราบที่ 11 ร่วมพิธีถวายราชสดุดี และลงนามถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ครบ 82 พรรษา 12 สิงหา 2557 ณ ศาลาจตุรมุข จังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม กองพลฐานราบที่ 11 จัดพิธีจุดเทียนชัยถวายพร เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ครบ 82 พรรษา 12 สิงหา 2557 ณ ศูนย์การเรียนรู้ภาคกลาง เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม โดยมีกำลังพล ครอบครัว นักเรียนวิวัฒน์พลเมือง และประชาชนรอบค่ายร่วมงาน กองพลฐานราบที่ 11 ในฐานะกองกำลังรักษาความสงบจังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดงานเลี้ยงคืนความสุขให้แก่ข้าราชการพลเรือน ทหาร ตำรวจ และพิธีประดับเข็มเชิดชูเกียรติรักษาดินแดน ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม โดยมีผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนเป็นประธานในพิธี ศูนย์การเรียนรู้ภาคกลาง
ค่ายพระนั่งเกล้างามนี้
ต้อนรับคณะเยี่ยมชมกิจการจำนวน 4 คณะ เยาวชนจากสถานศึกษาเข้าค่ายกิจกรรมและศึกษาหลักเศรษฐกิจพอเพียง 2 คณะ ทำการพัฒนาโดยปูแผ่นพรมอาคารฝึกวิชาชีพ 3 หลัง ทำห้องน้ำบ้านนกดาว ทำล้าวเป็ด และทำที่เก็บของ โรงเรียนวิวัฒน์พลเมือง จำนวนนักเรียนวิวัฒน์พลเมืองในเดือนสิงหาคม 2557 120 นาย รับฟังการบรรยายความรู้ยาเสพติดโดยนางรุ้งนภานวลสุวรรณจากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดฉะเชิงเทรา ความกตัญญูโดยพันโททองผลสุจารีอนุศาสนาจารย์กองพลฐานราบที่ 11 แหล่งงานวิธีสมัครงานโดยนางน้ำทิพย์พรหมเจริญจากสำนักงานจัดหางานจังหวัดฉะเชิงเทรา จัดกิจกรรมวันแม่ครอบครัวสัมพันธ์เนื่องในวโรกาส 12 สิงหามหาราชินีเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม ในห้วงวันที่ 18 ถึง 22 สิงหาคมทำการฝึกวิชาชีพให้กับนักเรียนวิวัฒน์พลเมืองโดยวิทยากรจากวิทยาลัยสารพัดช่างจังหวัดฉะเชิงเทรา และเมื่อวันที่ 23 สิงหาคมบริษัทโตโยต้าสาขาจังหวัดฉะเชิงเทราจัดกิจกรรมเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับนักเรียนวิวัฒน์พลเมือง
แรงดังเพชรองอาจชายชาติทหาร
กองพลฐานราบที่ 11 ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้
ชนกล่าวขานเรื่องลือ